คุณแตวนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามา4ปีแล้วนะคะ,คะจากต้นที่ดูไม่ดีเลยตอนนั้นนะคะพอมาเจอปุ๋ยของเราตอบโจทย์คุณแตวก็เพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเลยเพราะนั้นที่ผ่านมาคือ4ปีปีนี้เนาะคุณแตวมั่นใจ ในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ใช้ของเรามาตลอด oh. นะคะถามเข้าเรื่องเลยครับพี่แถวครับที่นี่เรามีทุเรียนพันธุอะไรครับมีจํานวนกี่ต้นในเนื้อที่เท่าไหร่ครับมี300ร้อยต้นเนื้อที่ประมาณ15ไรค่ค่ะเป็นทุเรียนพันธุพันหมอนทองคะ่ะอายุกี่ปีครับ8ปีคะ่ะ8ปีนะครับ่<ะ>พี่แถวครับตอนที่เราเจอครั้งแรกนั้นนะ่ะประมาณปีเท่าไหร่ครับที่ ปัญหาทุเรียนของเราเกิดขึ้นอ๋อปี62ค่ะ62นะครับแล้วก็ทุเรียนต้นนั้นมันมีปัญหาอะไรครับต้นมันเหลืองค่ะใบมันเหลืองค่ะเหมือนขาดธาตุอาหารนะคะใช้ไปกี่ครั้งครับถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงก็าใช้ประมาณ 4- 5หครั้งติดต่อกันนะคะใบก็สกเขียวเข้มสดใสขึ้นมาค่ะที่เหลืองๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลําดับค่ะ ผลผลิตแล้วครับมันเป็นยังไงบ้างก็เพิ่มขึ้นทุกปีอะค่ะปีแรกตอนนั้นได้มาสักเท่าไหร่กันนะพ mm. อสอนเป็นอะตอนเป็นก็ได้มาสักตันกวาๆค่นะตันกวาๆค่ะ <Euros> แล้วพอหลังจากนั้นพอเขารู้แล้วรู้ว่าจะเป็นสาวแล้วเ <uki> ขาเริ่มจะเรียกว่าขยายเผ่าพันธุ์เขาแล้วเนี่ย <c oughs> มาเท่าไหร่ครับมาห้าตันสิบตันค่ะคนล่าสุดนี่สิบตันค่ะ สิบตันเนี่ยน้าหนักของผลเป็นยังไงครับโอ้ผลสวยค่ะสามโลสามโลหน่อยๆผลสวยเปลือกไม่หนาค่ะลูกกลมค่ะตอนนี้ครับเราใช้สูตรนวัตรกรรมใหม่หรือ,อยังครับใช้มาได้ได้เดือนสองเดือนแล้วค่ะใช้ตอนเดือนธันวานั้นของเราปีหกเจ็ดถูกไหมครับค่ะตอนนั้นเอามาทําอะไรเกี่ยวกับต้นทุเรียนเรา<อ>ครับใช้เปิดตาดอกอะค่ะแล้วใช้ไปมากน้อยขนาดไหนจนถึงขั้นที่เรียกว่าเห็นผลอย่างไรครับ ก็พ่นสักสามรอบก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงมีตาดอกขา,ขาวๆขึ้นมาค่ะแล้วลักษณะอื่นล่ะครับต้นก็นดีไม่ค่อยมีแผลไม่ค่อยเน่าใบก็ดูสดใสเขียวขึ้นมาและดอกก็ออกดีค่ะดอกออกดีนะครับดอกมากค่ะคำว่าดอกมากเนี่ยในหนึ่งต้นเนี่ยเราคิดว่าออกดอกกว่าปีก่อนที่ผ่านมาตอนได้ห้าตันเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับแปดจ้าสิเปอร์เซ็นต์แปดเก้าสิเปอร์เซ็นต์ดูเจ็บครับโอ้โหดอกออกขนาดนี้คิดว่าต้นแปดปีเนี่ยเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับโอ้กะว่าสักแปดสิลูกอะค่ะแปดปีเอาแปดสิลูกเลยอันนี้ถือว่าเป็นสายแบกไหมถ้าในวงการเขาถือว่าเป็นสายแบกใช่ไหมครับที่เรากล้าแบกถึงแปดสิลูกต่อต้นแล้วลูกออกมาประมาณสามกิโลกว่าๆถูกไหมครับเป็นมาตรฐานเลยเนี่ยเหตุอันใดเราถึงมั่นใจขนาดนั้นครับดูจากอะไรก็ดูจาก ความสมบูรณ์ของต้นนะคะ่ะของใบอะคะ่ะบ่สมควรไว้ค่ะกะไว้กี่ตันก็ประมาณ50ตันนะคะโโจากปีที่แล้ว10ตันต้นละ80ลูก300ต้น <laughs> กะไว้50ตันสิ่งสําคัญครับ <laughs> ผมอยากจะสอบถามานิดนึงครว่า <c oughs> เราเนี่ยนะครับได้มองไว้เนี่ยถ้าความสําเร็จนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันง่ายไหมเมื่อก่อนเราอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมันง่ายไหมครับง่ายค่ะ มันง่ายแบบไหนบ้างบอกคุณิง่ายคือเมื่อก่อนเราต้องใช้แคลเซียมโบลอนอะมิโนสาลายหลายตัวค่ะอันนี้เราใช้ตัวเดียวจบเลยค่ะแล้วเราร่วมกับสารเคมีที่ใช้กับศัตรูพืชอย่างไรบ้างครับก็มีฆ่าแมลงค่าหนอนค่าเพลี้ยไฟยาลาอะไรเงี้ยค่ะมันใช้ร่วมกันได้ไหมครับได้ค่ะใช้ได้เลยนะค่ะได้นี่คือประสบการณ์ของการใช้จริงถูกไหมครับการใช้ในทุกครั้งนั้นแมลงต่างๆมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดไหมครับในการใช้ร่วมกันก็ลดลงค่ะแล้วความหนาแน่นของแมลงก็เบาบางลงด้วย พอดูแล้วนี่ถ้าดูแล้วถือว่าอย่างนี้เรียกว่าใบสวยไหมครับก็โอเคอยู่ค่ะโอเคนะค่ะโอเคในระดับไหนถ้ามันมีร้อยเราโอเคระดับไหนแปดสิค่ะแปดิะนะครับจะเอาร้อยค่อเอาแปดสิบเอาแปดพอเผื่อใจไว้หน่อยค่ะ แต่การเผื่อใจนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความมั่นใจเป็นตัวกํากับถูกไหมครับคบวามมั่นใจยังกํากับอยู่เสมอเลยในฐานะที่ผมเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับว่าผลิตผลผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีคุณภาพแน่นอนเพราะเจ๊แต๋วเองก็บอกว่าปีที่แล้วลูกทรงก็สวยนะครับปีนี้ยิ่งเจอสูตรใหม่นะครับไม่ต้องผสองมอะไราเพิ่มแล้วร,รูปทรงมาแน่นอนที่นี่ตอนที่เขามาซื้อปีที่แล้วอ่ะมีลงมาซื้อหรือว่าเราขายเองลงมาซื้อค่ะ ลงมาซู้เขาชมสวนเราอย่างไรบ้างาชมเขาว่าโอ้ยทุเรียนลูกกลมสวยเปลือกไม่หนาเปลือกบางค่ะเปลือกบางทรงสวยทรงกลบค่ะโอ้โหแล้วสีกลิ่นของทุเรียนของเราเป็นยังไงก็ชมไหมก็สีเหลือง หวานอร่อยค่ะโอ้ครับนี่นอกจากชื่นชมด้วยตัวเองแล้วนะครับลงเองก็ยังมายืนยันด้วยซ้าไป <c oughs> สิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องกเกษตรกรครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่แต๋วเองซึ่งมองว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นมันมีแต่อัตราเพิ่มครับอัตราลดแทบจะไม่มีเลยที่จะเพิ่มก็คือว่าเพิ่มผลกําไรของเธอต้นทุนล่ะอยากถามนิดนึงต้นทุนกับเมื่อก่อนที่คนข้างสวนของเราเนี่ย เขาใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอย่างอื่นรวมด้วยอ,ะอ่ะต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างครับต้นทุนก็ลดตามลงค่ะ,คะเราไม่ต้องใช้หลายตัวใช้ตัวเดียวอะค่ะถ้าตอนสมัยเมื่อสี่ปีก่อนนะหนนั้นะที่เรายังไม่เจอกันไม่เจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นเราใช้ต้นทุนเกี่ยวกับ,คกบคเคมีเยอะไหมเยอะค่ะพอมาใช้คู่หูมาสัจจันทร์นี่แหละครับมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นใช้ร้อยหนึ่งพอมาใช้คู่หูสักกี่บาทกัน<อ>ทีเดียวก็ลดไปห้าสิบห้าสิบอะค่ะ,คะก็ถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปด้วยลดทงโอ้โหในฐานะที มีแต่เรื่องการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพมากอย่างนี้อยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรที่เขาอยากได้รับความยั่งยืนอย่างเราสุขภาพของเราเป็นอย่างไรบอกเขาด้วยครับ <c oughs> ก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมใช้เวินแผนด้วยกันค่ะลดต้นทุนเยอะค่ะเราไปทำองสมหลายตัวตัวเดียวจบในตัวเดียวเลยค่ะ โอ้ oh, ชัดเจนนะครับชัดเจนย้ําเน้นขีดเส้นใต้สำทับด้วยสิ่งที่เธอบอกว่าลดต้นทุนไม่ต้องมีหลายตัวในฐานะของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเราจะบอกพี่น้องเกษตรกร,ร,กรที่กําลังเลลังใจอย่างไรครับเรียนเชินครับค่ะ,ะมั่นใจนะคะขอให้ชาวสวนทุกท่านมั่นใจด้วยนะคะสวนนี้นะคะอยู่ไม่ไกล จากาวัดเขาสุกิมนะคะมีเวลาก็เชิญเข้ามาชมได้นะคะว่าสวนสวยจริงๆเกิดจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะมีสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะเพิ่มคือแตกตัวเร็วละลายเร็วและก็ผสมายาฆ่า,มาแมลงซึ่งเป็นกลุ่มออยชัดเจนเลยค่ะไม่ติดหัวฉีดนะคะฉีดพ่นสบายๆไม่ต้องผสมหลายครั้งทีเดียวจบใช่ไหมคะคุณแต๋วใช่ค่ะค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะามาลองดูนะคะเพราะว่าอันนี้คือชีวภาพร้อยเปอร์เซนมั่นใจค่ะโอ้โหความมั่นใจครับอยู่ในทุกแห่งหนของประเทศไทยโดยเฉพาะนักการเกษตรครับและนี่คือการสำทับการขีดเส้นใต้การโยงประโยคที่เรียกกันว่าความยั่งยืนอยู่ในทีเดียวกันครับขอพี่น้องการเกษตรนะครับร่วมใจกันแต่อย่าลืมนะครับ ของดีมักมีผู้เรียนแบบใครเรียนแบบก็ตามทีครับเลิกซะเถอะเพราะเ่านั้นคือหนึงในเรื่องของความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิสเ,เกษตรยั่งยืนขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะเจอกับสวนดีๆกับความยั่งยืนที่มั่นคงและสําคัญครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างวันนี้เราทาั้งสลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ